สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ปลาทองนะครับ วันนี้ ผมพามาคัดปลากัน เรา เราจะเริ่มคัดปลากัน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เราเริ่มเห็น รูปทรงเห็นตำหนิได้ชัดเจนชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มคัดกัน มาช่วยกันดูนะครับ ลองดูว่า เพื่อนๆเนี่ย ลองดูว่า สายตา มอง มองกันยังไงนะครับ มองรูปแบบรูปทรงปลายังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยๆไล่ให้ดู ในชุดนี้มันผ่านการคัดเลือกรอบแรกมาแล้ว คือ รอบแรกเนี่ยอาจจะผ่านมาแต่ว่าความชัดเจนอาจจะยังไม่ค่อยเห็นชัด นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาเริ่มเริ่มดูตัวไหนมีตำหนิเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูว่าเพื่อนๆตาม มองมองทันกันหรือเปล่านะครับ โอเค ตัวแรกนะครับอันนี้เลย ปลาเนี่ยผมจะคัดเป็นสามส่วน คือ หนึ่งคัดตัวที่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็เป็นเกรดรอง คือเป็นเกรดรองหมายถึงว่าองศาหางไม่ได้ หางกลางเกินไป หางอาจจะติดกันด้านบนนะครับ ก็จะเป็นปลาเกรด เป็นปลาเกรด B ถึง B บวก อันนี้คือเป็นพวกเกรด B แล้วก็เป็นพวกเกรด A A A ขึ้นไปนะครับ จนถึง จนถึง A บวกนะครับ พวกนั้นก็จะไปลุ้นอีกทีหนึ่งตอนโตอีกทีหนึ่ง วิธีการดูปลานะครับ ตอนนี้ก็ สักประมาณสัก ไซส์ขนาดนี้เราจะเริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้น อันนี้ดูเกรด A ก่อนนะครับ เกรด A ตัวนี้ ตัวนี้มองเกรด A ก่อน ตัวนี้องศาหาง นี้นะครับ องศาหางได้ นะครับ การกางของหางพอดีนะครับ แล้วก็ การยืนน้ำสมส่วนครับ โอเค อันนี้คัดเป็นเกรด A นะครับ เราก็แยกไว้ ผมจะแยกไว้ในส่วนของอ่างที่คัดแล้ว ส่วนตัวไหนที่เป็นคัดเกรดรองก็จะอยู่ในตะกร้านี้ก็คือเป็นพวกเกรด B นะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นพวก ที่เป็นเกรดคัดทิ้งก็แยกออกไว้ต่างหาก เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูนะครับว่าปลาแต่ละส่วนที่ผมจะคัดเนี่ยจะมี เกรดไหนบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปัดเป็นเกรด B นะครับ เพราะว่า องศาหางได้ แต่ว่าหางกลางเกินไป พอหางมันกลางเกินไปเนี่ย เวลาปลามันว่ายมันก็จะว่ายล่อนนะครับ ทำให้เขายืนน้ำยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ อันนี้ตัดตัด แยกไว้เป็นเกรดรองนะครับ เกรด A เรามาดูกันดูว่าตัวไหนได้เกรด A บ้าง ลองดู เดี๋ยวลองมาทายดูว่าที่ผมตักเนี่ยเป็นเกรดไหน ตัวนี้นะครับ มาลองทายดูว่าเกรดอะไร ให้เพื่อนๆลองทายดูนะครับว่าตัวนี้เกรดอะไร เราลองดูดูด้านข้างนะครับ ลองคิดในใจดูก่อนว่าตัวนี้มันเกรดอะไร เราก็ดูภาพรวมนะครับองศาหางได้ไหม อ่ะลองดู โอเคนะครับตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับตัวนี้เป็นเกรดเป็นเกรดรองนะครับเป็นเกรดปลาเกรด B องศาหางได้ก็จริงนะครับสัดส่วนทุก คีบกระโดงได้ body ได้นะครับ แต่ว่า หางกลางเกินไปโอเค อันนี้คัดเป็นเกรดเป็นเกรดรองนะครับ ก็ไปกัดแยกไว้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปลงบ่อบ่อเป็นเกรดรองอีกทีนึง ต่อไป ตัวนี้ต่อ นะครับ ดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้เหมือนกันครับเป็นเกรดรองหางกลางเกินไป แล้วก็ ค่อยๆมองครับทีละตัว บางตัวก้ำกึ่งอย่างเงี้ยก้ำกึ่งอย่างตัวเนี้ยก้ำกึ่งมีความก้ำกึ่งระหว่างเอ่อเป็นปลารองกับเกรด A นะครับแต่ตัวนี้ถือว่าหางยัง ยังอยู่ในระดับที่มีโอกาสที่จะกลับคืนมาได้นะครับก็เราก็จะคัดแยกไว้ก่อนเดี๋ยวรอคัดอีกทีก็คือแยกไว้เป็นปลาเก็บนะครับเก็บทำไซส์ บางตัวถ้ามันเป็นปลาที่คัดทิ้งอ่ะมันจะเห็นตำหนิอย่างชัดเจนนะครับเช่นหางพับ หางไม่เท่ากันหรือว่ามีตำหนิตาบอดหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคือเราจะคัดออกเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลาคัดทิ้งเลย เห็นได้ชัดเลยนะครับตัวนี้หางเสีย ให้ดูชัดๆก่อนนะครับตัวนี้หางเขาจะเสีย ครับตัวนี้หางเสีย อันนี้พวกนี้คือปลาคัดทิ้งทันทีนะครับจะไม่ได้เก็บไว้ ลองมาดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวหาปลา ที่เป็นดูว่าสมส่วนให้เป็นเกรด A โอเคตัวนี้นะครับตัวนี้ผ่านเกณฑ์ นะครับได้เป็นเกรด A เกรด A หมายถึงว่าองศาหางเนี่ยได้อยู่นะครับ สี่สิบห้า องศาขึ้นไป ลักษณะหางไม่กลางเกินไปนะครับกำลังสมส่วนกำลังดี หลังนะครับหลังก็ หลังส่วนหลังส่วนท้องเนี่ยมีความ สมดุลกันนะครับไม่ใช่ว่าท้องลงมาโค้งรับแต่ว่าด้านหลังตรงอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ไม่ได้ผ่านเกณฑ์ผมนะ ถึงแม้หางจะได้ก็ตามตัวนี้ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่เราเลือกเลือกปลา เดี๋ยวผมก็จะนั่งทยอยคัดปลาอีกสักพักหนึ่งก็คือ เวลาที่เราคัดปลาเราก็จะทยอยดูปลาไปเรื่อยๆนะครับ ว่างเราก็คัดใช้ เวลา กับเขาพอสมควรเพราะเราไม่ไม่ได้แบบ ไม่ต้องการเร่งรีบนะครับ ดูเขายืนว่ายน้ำบางทีบางทีทุกอย่างสมส่วนกันว่ายน้ำ ไม่ดี เราก็จะเห็นชัดเจนว่าสาเหตุที่ในการที่ปลา ว่ายน้ำไม่ดีเนี่ยมันก็จะมาจาก สรีระเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการดูง่ายๆเลยปลาที่สมส่วนหรือปลาเป็นที่เป็นเกรด เอ เนี่ย เขาจะสมดุลในการว่ายน้ำเป็นปกติแต่ถ้าตัวไหนที่มีการว่ายว่ายเอียงว่ายตูดกระดกว่ายควงอันนั้น ให้สันนิษฐานเลยว่า ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งของ body หรือสรีระมีปัญหา ก็จะกลายเป็นปลาเกรดรองทันทีนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆศึกษาค่อยๆ ดูนะครับเมื่อเรา คัดปลามาในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะ มองออกแบบไวขึ้นว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ผ่าน ช่วงตอนที่ผม คัดปลาใหม่ๆเนี่ยตอน เป็นการทำปลาแรกๆเนี่ยมันก็จะเป็นการคัดแบบว่าคัดกระโดงคัดหางคืออันนั้นคือพื้นฐานหลังจากที่เราเริ่ม เริ่มผ่านมาหลายคอกแล้วเรานี้เราก็จะมองความยากของการคัดปลามากขึ้นเช่น หางซ้ายขวาเท่ากันไหมแล้วก็กลางเกินไปไหมแต่ก่อนเนี่ยคือผมก็จะไม่ได้ดูลักษณะของหาง องศาหางหรือว่าหางกลางไหมเพราะว่าเราก็จะดูแค่หลักๆคือ ความสวยงามของสีสันแล้วก็ หางพับไม่พับกระโดงพับไม่พับ นะครับ แต่หลังๆเนี่ยคือเราเริ่มคัดความละเอียดมากขึ้นความเข้มข้นของการที่เราเลือกปลาที่สวยงามมากขึ้น เราก็จะ ทำให้ปลาที่มีคุณภาพที่ได้ตามเกณฑ์เราเนี่ยมันมีน้อยลง อย่างนี้อย่างเงี้ยนะครับก็ ก็คัดเป็นเกรดรองคือถ้าถ้าหางกลางมากๆเนี่ยผมคัดเป็นเกรดรองเลย นะครับ ส่วน body เนี่ย บางคนเนี่ยจะมองตอนเล็กๆเนี่ยไปเน้น body กลมผมบอกเลยว่าการที่เราจะเลือก ปลาเล็กให้มี ความใหญ่ เราอย่าไปเลือกกลมมากนะเพราะถ้าเราเลือกกลมมากเนี่ยปลามันจะกลายเป็น เป็นปลาแกนคือเขาจะกลมแต่ว่าเขาจะ ไม่ยืดตัวนะครับการยืดตัวของปลาที่ดีเราควรจะเลือกเป็นทรงรักบี้หรือก็ หรือไม่ก็ทรงไข่ไก่นะครับจะดีที่สุดแล้วก็องศาหางสำคัญที่สุด ในการ ในการดูปลานะครับสำหรับผมนะครับองศาหางเลือกองศาหางที่ดีก่อนมันจะทำให้ปลาเราดูสง่านะครับถ้าเราถ้าหางปลามันลู่ตกหรือว่าหางปลามันลู่ลงอย่างเงี้ยมันจะทำให้ปลามันไม่ไม่ค่อยสง่าเท่าไหร่ แล้วก็หางต้องไม่กางเกินไปอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอเราทุกอย่างมันสมส่วนดูดีหมดเลยองศาหางดูด้านข้างองศาหางมันก็ได้แต่เพียงแต่ว่าพอพอปลาว่ายน้ำแล้วเนี่ย เราจะเห็นสังเกตว่าโอกาสที่หางเขากลางเนี่ยมันมี เห็นไหมครับหางเขากลางมันมี ทำให้ โอกาสในภายภาคหน้าเนี่ย ความสมส่วนของปลามันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ อันนี้ก็คัดเป็นเกรดรองนะ กว่าจะได้ปลาเกรด A สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนี่ก็เกรดรองเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เกรดรอง คือกว่าเรากว่าจะได้ปลาที่มันถูกใจเราจริงๆอ่ะมันมันก็น้อยน้อยตัวครับ ดังนั้นปลาที่ ครบเครื่องแล้วก็ เป็นไปตามสเปคเราอ่ะมันก็จะค่อนข้างราคาสูงเป็นธรรมดานะเพราะว่ามันมีจำนวนน้อย อย่างโดยโดยปกติแล้วที่ที่ทำมาก็จาก จากร้อยตัวก็ อยู่ในระดับ ที่ผ่านเกณฑ์ก็ไม่ถึงยี่สิบตัวครับคิดเป็นคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องคัดที่มาเป็นหัวข้ออีกทีนึงว่าเออผ่านเกณฑ์ไหมแล้วก็จะทำใบเซอร์นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับลอง ทุกอย่างก็มันต้องใช้ประสบการณ์ในการ ในการทำไปเรื่อยๆให้เราเห็น ข้อบกพร่องของการที่เราคัดปลา แล้วก็พยายาม พยายามหาพ่อแม่พันธุ์ที่ดี ในการคัดลูกปลาเนี่ยสำหรับผมเนี่ยหลักๆคือเราต้องเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ดีก่อน ถ้าพ่อแม่พันธุ์ที่ ดีเช่นพ่อแม่พันธุ์โครงสร้างดีสายเลือดดีความใหญ่ดี มันก็จะถ่ายทอดมาสู่ลูกได้ดีเช่นกันนะครับแต่ถ้า เราเลือกพ่อแม่ ที่ไม่ดีแล้วมาหวังว่าจะได้ลูกดีเนี่ยโอกาสมันก็จะริบหรี่น้อยลงดังนั้นเราต้องเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่ดีก่อน การลงทุนพ่อแม่ ถือว่าเป็นเป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึง ในการที่เราอยากจะได้ลูกปลาที่ดีเราก็ต้องลงทุนพ่อแม่นะ ถ้าเราถ้าเราเลือกพ่อแม่ที่ดีแล้วเนี่ย ลูกปลาเนี่ยโอกาสที่เราจะมี สายเลือดที่ดีเนี่ยมันก็ มีค่อนข้างสูงกว่าที่เรา ไม่ได้เลือกพ่อแม่ที่ดีมาเลย นะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรมาอัปเดต ก็จะมา แชร์ประโยชน์แชร์ความรู้ให้ฟังสำหรับมือใหม่นะครับ ใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ทักแชทสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ